สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในช่องเด็กเก็บบอลกับแอดมินเสียนจันคนนี้คนเดิม อยากจะบอกว่าในคลิปนี้มีแต่ข่าวเจ๋งๆมาฝากทุกๆคนกันเลยนะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับเอริกเทนฮากก่อนเลยค่ะ เพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากไม่ค่อยพอใจบอร์ดบริหารสักเท่าไหร่ ที่ในตลาดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ยอมดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาให้กับเขาเลยก็อย่างที่รู้กันตลาดปิดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ปีศาจแดงก็ไม่ได้ใครเข้ามาสักกับคนเดียว ซึ่งแอดมินตอนนั้นก็ภาวนาภาวนาเหลือเกินว่า อย่างน้อยๆก็น่าจะเอาผู้รักษาประตู หรือกองหน้าเข้ามาเพิ่มอีกสัก หนึ่งถึงสอง คนก็ยังดี หรือถ้าไม่ได้ก็เอามาแบบยืมตัวก็ได้ แล้วเรื่องนี้เนี่ยทางเอริกเทนฮากก็ได้มีการออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้ว่า เขาก็ต้องการดึงนักเตะเข้ามานั่นแหละแต่ประเด็นก็คือทีมเนี่ยมันกำลังโดนกฎ Financial Fair Play เล่นงานอยู่ เลยไม่สามารถซื้อใครได้ เพียงแต่ว่าล่าสุดมันมีการเปิดเผยจากเดอะมิเรอร์ว่า จริงๆ เอริกเทนฮากไม่ได้แค่ออกมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร แต่เขามีความไม่พอใจบอร์ดบริหารอยู่ณปัจจุบันนี้ เพราะจริงๆการที่ทีมไม่สามารถซื้อนักเตะเข้ามาสู่ทีมได้เลย มันเป็นเรื่องของการบริหาร มันไม่ได้เป็นเรื่องของเอริกเทนฮากที่จะต้องมาคิดเรื่องนี้บอร์ดบริหารต้องทำในสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการ นั่นก็คือการดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามา เพราะเอริกเทนฮากก็ได้แจ้งไปแล้วว่า ในตอนนี้นักเตะมีไม่พอใช้ โดยทางสื่อก็เปิดเผยว่าทางบอร์ดบริหารก็ค่อนข้างที่จะงงกับความคิดของเอริกเทนฮากว่า เอ้ย ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย อุตส่าห์ให้เงินไปตั้ง สี่ร้อย กว่าล้าน เพื่อที่จะไปดึงนักเตะเข้ามา แล้วก็ไปดึงอันโตนี ลิซานโดมาติเนส คาเซมิโร่ อังเดโอนาน่า เมสันเมาส์ซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ย ค่าตัวแต่ละคนมันเท่าไหร่ แล้วเรียกได้ว่าถ้าอยู่กับสโมสรอื่นๆเนี่ย เสริมได้เป็นหลายๆปีเลยด้วยซ้ำ แต่เอริกเทนฮากตั้งแต่ที่เข้ามาก็ผ่านเงินสโมสรไปแล้ว สี่ร้อย กว่าล้าน แล้วก็ทำได้เพียงแค่หนึ่งแชมป์เท่านั้น ก็คือรายการคาราบาวครับ เพียงแต่ในมุมมองของเอริกเทนฮากเขาคิดว่าการได้หนึ่งแชมป์กับการจบอันดับสามตั้งแต่ในซีซั่นแรก มันเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จแล้วและในซีซั่นนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือปัญหานักเตะบาดเจ็บ แล้วตอนนี้อองโตนี่มาร์กซิยาวก็มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ได้แจ้งบอร์ดบริหารไปแล้วว่าต้องการกองหน้ารายใหม่เข้ามาสู่ทีม แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้ และนี่แหละทำให้ในตอนนี้เอริกเทนฮากค่อนข้างที่จะไม่พอใจบอร์ดบริหาร เพราะก็คงจะต้องใช้นักเตะที่มีชุดนี้กันไปก่อนส่วนในมุมของบอร์ดบริหารก็ไม่พอใจเอริกเทนฮากเช่นเดียวกัน ว่าเอ้ย ใช้เงินไปตั้งเยอะแล้วนี่ ทำไมถึงไม่บริหารจัดการนักเตะที่มีอยู่ก่อน ตอนนี้ทีมก็กำลังโดนกฎ Financial Fair Play นั้นเล่นงานอยู่จะอะไรนักหนา ซึ่งก็คงจะต้องลุ้นกันนะคะว่าปัญหานี้สุดท้ายแล้วมันจะเป็นตัวตั้งต้นที่ทำให้เอริกเทนฮากจะไม่ได้ไปต่อกับทีมหรือเปล่า เนื่องจากมันก็เริ่มมีข่าวลือออกมาแล้วว่าณตอนนี้ถ้าหากเอริกเทนฮากไม่สามารถพาทีมจบท็อปโฟร์ได้ มีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะโดนเด้งออกจากทีมในช่วงจบฤดูกาลมันจะสูงมากๆ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของ ซี อี โอ ดอร์ทมุนด์กันหน่อยดีกว่า เพราะล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าโอกาสที่จะเซ็นสัญญาเจดอนซานโชเข้าไปส่วนหนึ่งของทีมแบบถาวรเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะ ก็สำหรับเจดอนซานโชในตอนนี้ก็กำลังค้าแข้งอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในแบบยืมตัวจนจบซีซั่น ซึ่งถ้าหากจะถามว่าเจดอนซานโชผลงานดีหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าผลงานดีเลยแหละ เพราะลงสนามไปสามเกมแอสซิสต์ไปแล้วสองแอสซิสต์แต่ณปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ไม่สามารถรักษาสภาพความฟิตได้ ทำให้ในช่วงนี้ทีมต้องดรอปเขาไปก่อน ประเด็นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มันมีการเปิดเผยจากเซบาสเตียนเคล ซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของทีม ว่าโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับสองนักเตะที่ดอร์ทมุนด์ยืมมาแบบถาวรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก โดยเซบาสเตียนเคลเขาบอกว่ามันน่าเสียดายนะ สำหรับผู้เล่นทั้งสองคน ทั้งเอียนมาเซนแล้วก็เจดอนซานโช ผมคิดว่าในช่วงจบฤดูกาลมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับเขาทั้งคู่ ในตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรจากการเซ็นสัญญาเจดอนซานโช แต่ถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อน เรามั่นใจมากๆว่าเราจะได้ประโยชน์จากเขาแบบเต็มที่ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ต้องลุ้นกันก่อนว่ามันจะออกมาในทิศทางไหน ซึ่งผมก็รวมไปถึงเอียนมาเซนด้วยนะ เราไม่มีตัวเลือกซื้อขาดกับเขาทั้งคู่ แต่โดยธรรมชาติแล้วเราสนับสนุนที่จะเซ็นสัญญากับเขา แต่พวกเขาจะต้องเป็นคนตัดสินใจและมีจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการที่จะอยู่กับเรา ทางเซบาสเตียนเคล ผู้อำนวยการกีฬาของเสือเหลืองก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ ก็สรุปง่ายๆนะคะ ดอร์ทมุนด์ก็ดูเหมือนจะมีการยึกยักหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เหมือนจะพยายามปล่อยข่าวว่าเจดอนซานโชเนี่ยเล่นไม่อยู่ในระดับที่พวกเขาต้องการอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วน่าจะมีการกดราคาให้ต่ำลงมากกว่านี้ ให้มากที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้นั่นแหละ ก็เป็นเกมการกดราคานักเตะอะนะ ซึ่งก็คงจะต้องลุ้นกันที่ว่าปีศาจแดงเนี่ยจะยังตั้งราคาของเจดอนซานโชอยู่ในระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ในช่วงตลาดซัมเมอร์นู่นนะ หรือว่าจะยอมลดราคาเพื่อที่จะขายเลกลับไปให้กับดอร์ทมุนด์เลย เพื่อที่จะเป็นการตัดปัญหา ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรัฐมุตฮอยลุนกันหน่อยดีกว่า พอล่าสุดฮอยลุนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีคนวิจารณ์เขาเรื่องทำประตูได้น้อยเกินไป ก็สำหรับลาสมุสฮอยลุน ณ ปัจจุบันนี้ดูเหมือนจะเริ่มปรับตัวให้เข้ากับปีศาจแดงได้แล้ว นั่นก็คือไม่มีเพื่อนส่งให้ต้องพยายามยิงด้วยตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เพราะสามารถยิงไปแล้ว สี่ ประตูจาก ห้า เกมหลังสุดให้กับต้นสังกัด เออ ตรงนี้แอดมินต้องบอกไว้ก่อนนะว่าทางสื่อเนี่ยเขาบอกว่า ห้า เกมหลังสุด แต่แอดมินไปดูสถิติแล้ว จริงๆมันเป็น หก เกมนะ ที่ลาสมุสฮอยลุนยิงได้ สี่ ประตู แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นใจความสำคัญของข่าวสักเท่าไหร่ เพราะทางสื่ออย่างเดอะมิเรอร์เขาก็มีการไปสอบถามลาสมุสฮอยลุนด้วยนะคะว่า ในตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ที่เหมือนจะเริ่มปรับตัวให้เข้ากับทีมได้แล้ว ลาสมุสฮอยลุนก็บอกว่าแน่นอนในตอนนี้ผมเริ่มปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ผมชอบที่จะทำประตูให้กับสโมสร ผมรู้มาตลอดแหละว่าผมสามารถทำประตูได้ ผมแสดงให้ทุกๆคนเห็นแล้วในรายการแชมเปี้ยนลีก แต่แน่นอนว่าการหาโอกาสในการจบประตูมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ผมหวังว่าในหลังจากนี้ผมจะทำมันให้ดีกว่านี้ จะพยายามเดินหน้ารักษาคุณภาพแบบนี้ไว้ และทำให้เพื่อนร่วมทีมมั่นใจในตัวผมเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไป นั่นแหละคือกุญแจสำคัญ เราทุกคนอาจจะต้องเห็นแก่ตัวกันบ้าง เพราะทุกคนก็ต้องการจะทำประตู แต่เชื่อเถอะ เราพยายามที่จะทำประตูเพื่อทีมเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ เบื้องต้นลาสมุสฮอยลุนก็พูดเอาไว้ประมาณนี้ และหลังจากนั้นนักข่าวก็มีการถามต่อว่า แล้วคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของคอบบี้เมนู ที่ในตอนนี้เขาถือว่าเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากๆ แล้วอายุก็เพิ่งจะ สิบแปด ปีเอง เรื่องนี้ฮอยลุนก็บอกว่า อ๋อ เรารู้สึกดีกันมากๆเลยนะ ที่มีนักเตะอายุน้อยๆอยู่ในห้องแต่งตัว เราคุยกันมาแล้วว่ามันเจ๋งมากๆ เรามีนักเตะรุ่นเยาว์คนอื่นๆอยู่ในทีมอีกด้วยซึ่งพวกเขาทุกคนจะกำหนดยุคสมัยของสโมสรในหลังจากนี้ แล้วพวกเขาก็จะอยู่กับเราไปอีกหลายปี ถ้าคุณดีพอคุณก็จะขึ้นมาเป็นตัวจริง นั่นเป็นสิ่งที่เราทุกคนรู้กัน เรามาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวก็คือการลงสนาม แล้วคอบบี้เมนูก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขามีพรสวรรค์มากแค่ไหน เวลาที่เขาอยู่กับลูกฟุตบอล ในตอนนี้เขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำประตูได้ด้วยซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ ลาสมุสฮอยลุนก็พูดถึงคอบบี้เมนูเอาไว้ประมาณนี้ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวช็อกกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่าตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย สโมสรอย่างอัลฮิลายมีการยื่นขอซื้อบรูโน่ เฟร์นันเดสเข้ามาด้วยนะคะ ก็สำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดส ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเลยก็ว่าได้นะทำประตูไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ประตูกับอีก หกสิบ แอสซิสต์ จากการลงสนามไป สอง องร้อยสิบห้า เกม ต้องถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าสถิติตีคู่มากับเควินเดอบรอยน์ได้อย่างน่าภาคภูมิอกภูมิใจเลยทีเดียว แต่ถ้านับเฉพาะในซีซั่นนี้ก็ยิงไป เจ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ จากการลงสนาม สามสิบ เกม ก็ยังคงถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจอยู่ และด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนั้น มันก็เลยทำให้บรูโน่เนี่ยเป็นที่สนใจของสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียหลายต่อหลายทีม แล้วมันก็มีการเปิดเผยจากสื่อเรคคอร์ด สื่อจากประเทศโปรตุเกส ซึ่งสื่อนี้เนี่ยต้องบอกว่าความน่าเชื่อถือสูงเลยแหละ ทางสื่อเขาบอกว่าในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทีมจากซาอุอย่างทีมอัลฮิลายได้มีการยื่นข้อเสนอที่ไม่สามารถเปิดเผยเป็นตัวเงินได้เข้ามาที่ปีศาจแดง เพื่อที่จะขอดึงบรูโน่ เฟร์นันเดสนี่แหละไปใช้งาน เพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือบรูโน่พอทราบข่าวเรื่องนี้ก็ตอบปฏิเสธไปในทันที เนื่องจากในตอนนี้บรูโน่เองยังคงมีความสุขดีกับการใส่เสื้อของปีศาจแดง และเขาอยากจะพาปีศาจแดงเนี่ยเป็นแชมป์ในรายการใหญ่ๆให้ได้ เพื่อที่จะเป็นเกียรติประวัติของการค้าแข้งอาชีพของเขา ซึ่งก็ทำให้ทางบอร์ดบริหารของปีศาจแดงเนี่ยค่อนข้างจะได้ใจของบรูโน่ไปเต็มๆ อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่าทางอัลฮิลายยังไม่ลดละความพยายาม น่าจะมีการยื่นขอซื้อบรูโน่เข้ามาอีกครั้งในตลาดเดือนมิถุนายนหน้า เพราะมันจะเป็นการโละทีมครั้งใหญ่ของปีศาจแดง จะมีนักเตะดังๆอีกหลายคนที่ปีศาจแดงจะขึ้นทะเบียนขาย ไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโช คาเซมิโร่ ซึ่งถ้าหากอัลฮิลายไม่สามารถดึงบรูโน่ได้ ก็ไม่แน่อาจจะไปเอาคนอื่นๆที่มีชื่อเป็นแข้งซุปเปอร์สตาร์ของปีศาจแดง คนอื่นๆเข้ามาแทนก็จะประมาณนี้ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ